เป็นยังไงจ้าหิวกันหรือยังอะกุ๊กกู เฮ้ย
อ้าวคุณพี่โหน่งคะนี่คุณพี่โหน่งรู้หรือเปล่าว่าที่พวกเรามาที่ห้องคุณพี่โหน่งวันนี้ด้วยสาเหตุอะไรเอ่ยให้ทายค่ะ
รู้สิ รู้ว่าพวกมึงมาให้กูอัด ฐานเสือกงัดข้องคนอื่นเขาอะ
นี่คุณพี่โหน่งยังไม่เลิกใช้กำไลอีกเหรอคะคุณพี่รู้หรือเปล่าคะว่ามันผิดวิสัยธรรมชาติของพวกเรานะคะตัวเอง แล้วหนูจุงขอถามคุณพี่โหน่งอีกนิดนึงนะคะว่าผู้ชายแท้ๆที่ไหนเนี่ยเขาจะมีรูปพวกเนี้ยแล้วก็รูปพี่ต้นสุชาติชวางกูลแปะอยู่บนหัวเตียงอย่างนี้ละคะคุณพี่โหน่งค่ะจริงไหม
มึงพูดเรื่องอะไรวะ กูไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ถ้าใครบ้างล่ะที่เขามีเทปแอปบ้าคาร์เพนเตอร์กอเรเกเนอร์บาบาร่าสไตแซนและพี่ปุ๊อัญชลีครบทุกชุด
จริงก็ไม่ค่อยแปลกหรอก แค่มีรูปคู่นวเนีย เยอะไปนิด
ไอ้ทองจะฆ่ามึงเฮ้ย หยุด หยุดอีกระเทย อีกระเทยอีทอมอีลักกะแพมายุ่งของเรื่องของเรื่องทำไมวะ
ไอ้ยี่น้องไอ้สัสไอ้จันไร
กูไม่ใช่กระเทย ใครๆเขาก็ทำกันไม่ใช่เหรอ
ว้าย คุณพี่โหน่งคะ แต่ทุกอย่างที่คุณพี่โหน่งทำเนี่ยมันเหมือนกับที่พวกกระเทยเขาทำกันนะคะ
คันชิดกับกู สีปึกกันเลยนะเว้ย
นี่ แต่ที่แกคิดกับเขาอะนะ ไม่ใช่แบบที่เขาคิดกับแกแน่นอน
เนี่ย มันเป็นอาการของคนที่ยังคิดไม่ตก ว่าอยากจะมีภรรยาหรือว่าสามีดี <coughs> ไม่ทราบว่าหมอจุงมีอะไรจะเสริมหรือเปล่าคะ
ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะก็คงจะเป็นเพราะว่า คุณพี่โหน่งเนี่ย อาจจะยังเลือกคบเพื่อนไม่ถูกคนก็ได้มั้งคะ โหนง จะเป็นอะไรอ่ะ ก็เป็นสักอย่างที่โหนงอยากจะเป็นแล้วกันนะ